สวัสดีนักลงทุนนะครับ วันนี้ผมอาจารย์กาย Swinging Trader ก็มาพบกับพวกเราเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลา ห้าโมงเย็นโดยประมาณนะ กับรายการ Journey Money เป็นรายการที่เราทำงานร่วมกันกับทีม Idea Trade บริษัทหลักทรัพย์พายนะ พวกเราต้องการให้ความรู้กับนักลงทุนตั้งแต่ศูนย์เบื้องต้น basic basic ไปจนถึงขั้น Advanced เลยนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นตอนจบของมหากาพย์ลงทุนใครว่าเสี่ยง เราเจอกันไปแล้ว หก อี พี นะ หก อี พี ด้วยกันนะ ก็ค่อนข้างนานผมก็เลยคิดว่าเรามาสรุปรวบยอดในคลิปเดียวดีกว่า ดูคลิปเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ ก็ขออนุญาตตัดเข้าหน้าจอกันก่อนนะ ตามสไตล์นะครับ ก็ผมจะมีสไลด์เป็นปกติอยู่แล้ว อ่า มาฟึ้งตัดเข้าหน้าจอ อ่า ลงทุนใครว่าเสี่ยง บทสรุปตอนสุดท้ายนะ จากมหากาพย์ถือว่าร่วมกันแล้วเป็นการ อ่า เป็นเจ็ดตอนนะครับ อ่า เรามาพูดถึงเรื่องของลงทุนใครว่าเสี่ยงเนี่ย เรามีอยู่สามประเด็นหลักๆนะ สามประเด็น ก็คือเรื่องของ risk reward ratio เรื่องของการประเมิน upside downside แล้วก็เรื่องของ money management จริงๆมันมีแค่สามหัวข้อหลักๆประมาณนี้นะครับ risk reward ratio คืออะไร เรื่องของการมองถึงกำไรคุ้มความเสี่ยง มันจะมีสูตรคำนวณอยู่นะ แล้วเราก็ต้องหาก็คือ upside downside เพื่อมาคำนวณตรงนี้ แล้วก็ money management เนี่ยเป็นเกี่ยวกับการจัดสรรเงินลงทุนให้ยอมรับความเสียหายได้ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะ อ่ะ เรามาค่อยๆสรุปกันนะ อันดับแรกก็คือ risk reward ratio เนี่ย สูตรคำนวณคือกำไรคาดหวังหารด้วย stop loss อ่า หรือขาดทุนน่ะ จะคิดเป็นบาทหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ อ่า สำหรับค่าที่ได้เนี่ย จะต้องมากกว่า สามต่อหนึ่ง ขึ้นไป หรือบางคนอาจจะ สองต่อหนึ่ง ก็พอไหวนะ แต่ส่วนตัวผมจะใช้ สามต่อหนึ่ง ก็คือกำไร สาม เท่าของขาดทุนเสมอนะครับ มันจะได้คุ้มความเสี่ยงในการเข้าลงทุน แต่บางคนบอกว่าเฮ้ย แบบหนึ่งต่อหนึ่งได้ไหมหนึ่งต่อหนึ่งมันก็คือเหมือนทายหัวก้อยอ่ะห้าสิบห้าสิบแบบเนี้ย ไปทายหัวก้อยดีกว่า <laughs> อย่ามาลงทุนนะครับอ่ะ แล้ว สิ่งที่เราสนใจอ่ะในการลงทุนนะ เมื่อก่อนผมก็เป็นก็คือเราสนใจแต่กำไรหรือ upside แต่เราไม่เคยสนใจ downside เลย เพราะว่า เออเราจะมัวแต่สนใจกำไรถูกไหมเออเรามัวแต่สนใจกำไร แต่พอมีเรื่องของ risk reward ratio ขึ้นมาเนี่ย เราต้องสนใจ stop loss หรือการตัดขาดทุนด้วยนะ เพื่อมาคำนวณ เพราะฉะนั้นหัวข้อที่สองผมก็เลยสอนว่า เราต้องประเมิน upside downside ซึ่งมันมีทั้ง technical แล้วก็ fundamental ผมสอนไปในเรื่องของ technical เนี่ย ก็คืออยู่ใน อี พี แปด กับ เก้า ก็คือเรื่องของการตี Fibo นะครับ อี พี แปด เป็นการตี Fibo แล้วก็ อี พี เก้า เป็น Volume Analysis เรามาดู อี พี แปด กันก่อนนะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ใน description นะ ให้เราดูตอนเป็นตอนๆไปได้นะ เออ เผื่อใครอยากจะย้อนทบทวนนะ แต่นี่คือการสรุปนะครับ อี พี ตี Fibo กันเนี่ย เราก็ หัวข้อหลักๆเลยหลักการง่ายๆเลยก็คือต้องหาแนวโน้มก่อนหน้าให้เจอ ถ้าเรา เอ่อเห็นว่า หุ้นกำลังจะขึ้น ส่วนใหญ่เราจะต้องทายว่าหุ้นจะขึ้นถูกไหมเอ่อแต่ถ้าให้ใครเล่น TFEX เนี่ย ก็คือเราสามารถตี Fibo เพื่อมองแนวโน้มขาลงก็ได้ แต่เราเอาเล่นหุ้นก่อนนะ ก็คือตีแนวโน้มขาขึ้นก่อน ตีแนวโน้มขาขึ้นก็แปลว่าเราต้องหาแนวโน้มขาลงก่อนหน้าให้ได้ แล้วก็ตัวเลขที่ มีนัยสำคัญมากๆเลยคือคือ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ หกสิบเอ็ดจุดแปด ซึ่งที่ผมสอนไปเนี่ยก็คือเป็น Fibonacci Retracement เหมาะสำหรับคนลงทุนระยะกลางแบบผม ระยะกลางถึงยาวนะ เป็นลงทุนเป็นรอบนะครับ ลงทุนเป็นรอบนะ ก็คือ อ่า ตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์ถึงสามเดือนขึ้นไปครับ โดยประมาณนะ อ่าใช้ retracement ตรงนี้นะ เป็นอยู่ในเครื่องมือของ eFin Stock Pickup อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เราก็ ตี Fibo แบบนี้ ฟึบ ตอนนี้หุ้นมาขาขึ้นใช่ไหมกำลังเป็นแนวโน้มขาขึ้น เราก็ต้องหาแนวโน้มขาลงก่อนหน้า แล้วส่วนตัวนะ แต่ตอนนี้มันมันตีจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้นะ แต่ผมยังติด เอ่อในอดีตของผมอยู่ที่ผมเคยเรียนมาตั้งแต่ตีตอนนั้นโปรแกรมยังไม่พัฒนามากนะครับ ก็ตีจาก ขวาไปซ้ายเสมอจากจุดต่ำสุดไปหาจุดสูงสุดของแนวโน้มขาลงก่อนหน้า แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถือว่าเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญ เพราะนั้นเนี่ยที่ผมบอกว่าเอ่อ เป้าแรกเอาให้รอดเนี่ยก็คือตรงนี้แหละ ถ้าเห็นว่าเฮ้ยเป้าแรกเนี่ยมันอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยเราก็อย่าเพิ่งไปหวังไอ้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของไฟโบเลยนะ แล้วเราก็เอามาตรงเอาตรงเนี้ยเป็นกำไรคาดหวังกับ stop loss ที่เป็นไฟโบตรงเนี้ย เอ่อเอามาคำนวณกำไรคุ้มความเสี่ยงหรือ risk reward ratio ได้นะครับ สำหรับ อี พี ที่ เก้า ก็คือยังเป็นการประเมิน upside downside แต่ เป็นการใช้ volume analysis นะ เป็น volume analysis นะครับ ก็ volume analysis เนี่ยก็คือใช้ดูต้นทุนของคนส่วนใหญ่ ดูต้นทุนของคนส่วนใหญ่นะ เอ่อใช้ร่วมกับเครื่องมืออย่างเช่น Fibonacci Retracement เนี่ยจะให้ผลดีมากๆเลยนะครับ ก็คือไอ้ volume analysis เนี่ย มันคือเป็นการซื้อขายหุ้นจริงๆอ่ะ นะครับ เป็นจำนวนหุ้นที่มีการซื้อขายในอดีตที่ผ่านมา แต่การตีไฟโบเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเส้นทางเทคนิค ถ้าเราเอาสองค่านี้มาแบบ มาดูว่าเฮ้ยราคา ที่คนส่วนใหญ่เป็นต้นทุนของคนส่วนใหญ่กับไอ้ตัวไฟโบเนี่ยถ้ามัน match กันเนี่ยนั่นแหละยิ่งเป็นแนวรับแนวต้านที่มีนัยสำคัญมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมสอนไปนะ volume analysis มันจะอยู่ใน price นะครับ analysis set แล้วก็ volume analysis นะ หรือใครจะกด วี เอ ตรงนี้ก็ได้นะ volume analysis ปุ๊บ ตรงเนี้ย มันมีอยู่ สอง โหมดด้วยกันโหมด previous กับโหมด between ผมสอนไปเป็นโหมด previous นะ ย้อนหลังได้สูงสุด สองร้อยสี่สิบ วันทำการนะครับ อ่า อันเนี้ยผมก็จะให้ดูว่า เฮ้ย เราเนี่ยอยู่ตรงไหนของคนส่วนใหญ่ในหุ้นแบบนี้นะ สมมุติเราอยู่ตรงนี้ของของคนส่วนใหญ่นะ เอ่อเราราคาที่เราต้องการซื้ออยู่ตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ยก็กลายเป็นแนวรับนะ แล้วอันตรงเนี้ยก็จะกลายเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะถือ อ่า ถือครองอยู่นะ สมมุติราคาขึ้นไปตรงเนี้ย มันก็จะมีคนตรงเนี้ยที่เขารออยู่เนี่ยอาจจะขายใส่เป็นต้นนะ ตรงเนี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าราคาหลุดมาตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเขาเห็นว่าราคาเนี่ยมันเหมาะสมแล้วน่ารับซื้อก็เราก็คงยังไม่ขาย แต่ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปเราก็ขาย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวรับแนวต้านที่มีนัยสำคัญมากๆเลยนะ มันก็หน้าตามันก็จะออกมาหลากหลายนะ อาจจะ <coughs> มีสามภูเขาสามลูก หรือมีภูเขาสี่ห้าลูกก็เป็นไปได้ แต่สิ่งที่สำคัญครับ เวลาราคาถ้าเราจะซื้อเนี่ยแล้วเห็นว่าเฮ้ย ราคาตอนนั้นน่ะเราอยู่ตรงประมาณสุดทางด้าน ขวามืออ่ะขวามือนะ ก็ เหมือนกับเราแพ้ต้นทุนของคนส่วนใหญ่ มี ครั้งเหตุการณ์เดียวที่ยอมให้ได้ที่เราราคาจะอยู่ตรงขวามือก็คือ all time high หุ้นแบบพวก all time high เพราะว่ามันไม่มีแนวต้านอยู่ข้างหน้าแล้วนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมขอให้เราตั้งรับอยู่ที่ราคาอยู่ตรงซ้ายมือมากกว่านะเอออันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น volume analysis แล้วพอ อี พี สิบ อี พี สิบ กับ อี พี สิบเอ็ด เนี่ย ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ พี อี ฉบับคนขี้เกียจ part หนึ่งและ part สอง แบ่งเป็นสอง part นะ มันก็เป็นการประเมิน ประเมิน upside downside ทางด้าน Fundamental เป็นหลักนะ Fundamental เป็นหลักนะครับ อ่า ซึ่ง ไอ้ พี อี ฉบับคนขี้เกียจของผมเนี่ย มันก็คือเป็นเครื่องมือบอกความสามารถในการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียน แล้วก็เป็นการสามารถประเมินมูลค่าหุ้นได้ ดูหุ้นถูกหรือหุ้นแพงได้นะ แล้วก็ประเมิน upside downside นะ สิ่งที่เราต้องการน่ะก็คือการประเมิน upside downside นั่นแหละ เพื่อเอาไปคำนวณ risk reward ratio สิ่งที่เราต้องการจากการดู พี อี หรือดู volume analysis หรือดูการตีไฟโบนั่นเองนะ อืม พี อี ฉบับคนขี้เกียจของผมเนี่ย ผมเคยบอกแล้วครับว่าขอให้หยุดเปรียบเทียบระหว่างตัวหุ้นที่เราต้องการดูสนใจตอนนั้น กับหุ้นตัวอื่น หรือกับภาพรวมตลาดหรือ SET หรือ sector เพราะว่าหุ้นของเราอ่ะมันทำมาหากินไม่เหมือนชาวบ้านภาพรวมตลาด เพราะว่าเราภาพรวมตลาดคือเซ็ตเนี่ยมีหุ้นประมาณ เจ็ดแปดร้อยตัวพันตัวอะไรอย่างเงี้ย บริษัทก็หลากหลายถูกไหมการทำมาหากินของเขาก็ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอา พี อี หรือการเอ่อการดำเนินงานเนี่ยไปเทียบกันได้ยังไง หรือแม้แต่ sector เดียวกัน sector เดียวกันนะอ่ะอย่างผมชอบยกตัวอย่างเลย transport ง่ายๆเลย มันมีทั้งทางเครื่องบินใช่ไหมเดินเรือก็อยู่ใน transport ใช่ไหมอ่าอะไรอีกอะรถไฟฟ้าก็อยู่ใน transport ถูกไหมมันทำมาหากินไม่เหมือนกันนะแต่มันอยู่ในกลุ่ม transport เหมือนกันนะเพราะนั้นเราจะเอาหุ้นแบบ บี ที เอส ไปเทียบกับหุ้นใน sector transport ได้ไหมไม่ก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะให้เราเปรียบเทียบก็คือเปรียบเทียบ พี อี ตัวเองนั่นแหละตัวของตัวเองในอดีตที่ผ่านมา ก็คือว่าดูว่าเออราคาเดียวกันเนี่ย พี อี มันต่ำกว่าในอดีตไหม หรือว่ามันมีการ พี อี เอ่อ พี อี มีการกระโดดลงไหมนะครับอ่าอย่างที่ผมให้ดูตัวนี้ อ่า อย่างเงี้ย อ่า นี้หุ้นแบบเคสแบบ ที่ผมชอบยกตัวอย่างเลยนะ ก็คือเห็นไหมราคายิ่งขึ้น พี อี อ่ะกระโดดลงกระโดดลงกระโดดลง แปลว่าอะไรครับ ยิ่งขึ้น หุ้นตัวนี้นะ แปลความหมายอันดับแรกเลย ความสามารถในการทำกำไรเขาดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ แปลว่าหุ้นยิ่งขึ้น เฮ้ย ยิ่งถูกนะ ยิ่งถูกนะ เออ อันนี้ดูหุ้นถูกแพงได้เห็นไหม เออ ซึ่งตรงกันข้ามกับอีกตัวหนึ่ง ก็คือ เฮ้ย ถ้าราคาลงแต่ พี อี เพิ่มขึ้นแบบเนี้ย ตรงกันข้ามกันอะ เมื่อกี้ก็เป็นเหมือน bullish divergence อันนี้ก็เป็น bearish divergence ก็ได้นะ บอกพูดแบบนั้นก็ได้นะ ก็คือ เฮ้ย เอ่อ ราคายิ่งลงนะ พี อี เนี่ยครับ เห็นไหม เขากระโดดขึ้น กระโดดขึ้น เราสามารถดูได้หนึ่งไตรมาสละครั้ง เอ่อ ไตรมาสละครั้ง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันคือการ เอ่อ ไอ้ พี อี ที่มันจะกระโดดขึ้นหรือกระโดดลงเนี่ย มันจะหลังประกาศงบนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็คือยิ่งลงยิ่งแพง หุ้นตัวนี้ยิ่งแพง ความสามารถในการทำกำไรเขาลดลงนั่นเองนะครับ เอ่อ แล้วผมก็ สอนให้เราสแกน สแกนหาหุ้นที่ ที่ พี อี ลดลงต่ำกว่าค่าเฉลี่ย เราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบ เอ่อ เลือกหุ้นเข้ากราฟ ไปดูแบบเมื่อกี้นะครับ <coughs> ก็คือ พี อี น้อยกว่า พี อี average เก้าสิบ วัน อ่า อย่างเงี้ย เราก็สามารถ หาแบบ ได้ง่ายๆนะ หาแบบง่ายๆก่อน ได้กรองขั้นหนึ่งก่อนนะ แล้วค่อยเอาไปลากใส่กราฟที่ผมสอนไปนะครับ แล้วนะ ใน อี พี สิบ นะ ฉบับ เอ่อ พี อี ฉบับคนขี้เกียจใน part แรกนะ เราลองย้อนกลับไปดูนะ อ่า สำหรับ part สอง part สองเนี่ย ผมก็ใช้เครื่องมือสองตัวด้วยกัน สองตัวนะ ก็คือ เรื่องของ พี อี Average Analysis กับ พี อี Zone Analysis นะครับ อ่า อันนี้นะ ผมก็สอนใช้เครื่องมือ เพราะว่าเรา <laughs> ฉบับคนขี้เกียจใช่ไหม ตอนแรกเราเลือกกราฟเนี่ย เราแบบ โอ้ เรา อยากใช้เครื่องมือที่มันง่ายกว่าการดูกราฟนะ อ่า เราก็ใช้แบบ อ่า เครื่องมือแรกนะ ก็คือ Average Analysis นะ พี อี and พี บี วี Average Analysis เราดูแต่ พี อี นะ เราจะไม่ดู พี บี วี นะครับ อ่า สิ่งที่เราสนใจคือ เราสนใจตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ไอ้ พี อี Average Analysis เนี่ย มันก็คือดูแบบ ย้อนหลัง ค่าเฉลี่ยนะ สามปี ห้าปี เจ็ดปี แต่จริงๆแล้วมันสามารถดูได้ตั้งแต่ เป็นหลักวันนะครับ เป็นหลักวันด้วยนะ อ่ะ แต่สิ่งที่ผมสนใจอ่ะคือตรงนี้ เปอร์เซ็นต์ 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 ตรงนี้ นะครับ เปอร์เซ็นต์ เราเราสนใจว่า เฮ้ย ตรงเนี้ย P พี อี ปัจจุบันเนี่ยอยู่ตรงไหน อ่า พี อี ของเราอยู่ตรงไหน แล้วมันอยู่ระหว่างตรงไหน สมมุติตรงเนี้ยมัน แปดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ พี อี เท่ากับ แปด นะ สมมุติ พี อี แปด เท่า เฮ้ย ตรงเนี้ยก็คือ upside ของเรา อันนี้ก็คือ downside ของเรา เราก็สามารถคำนวณ เอ่อ เอ่อ risk reward ratio ก็ได้นะ อ่ะ เราคำนวณ risk reward ratio ก็ได้ ใช้ระบบ หารกันแบบนี้เลยอ่ะ เอาตรงเนี้ยหารตรงเนี้ย แล้วเราก็ได้ risk reward ratio ได้เหมือนกันนะ แล้วผมก็สอนอีกว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยเราสามารถเอาเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยไปคูณกับราคาได้เลย เพื่อให้หาอะไรครับ ราคาเป้าหมายได้นะ เออ อันเนี้ย เป็นเทคนิคแบบง่ายๆในการหาราคาเป้าหมาย ซึ่ง พูดตรงๆว่าตรงกับโบรก ส่วนใหญ่เหมือนกันนะ เออ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ เออ เอ่อ เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะ ที่ผม ที่ผมแนะนำให้กับพวกเราก็คือ พี อี Zone Analysis นะ พี อี Zone Analysis เป็นแบบนี้ ขี้เกียจกว่าเดิมครับ เพราะว่าเขามี เอ่อ ราคา forecast มาให้เลย ราคาเป้าหมายมาให้เลยด้วยนะ แล้วก็เทียบกัน พี อี ปัจจุบันกับราคาปัจจุบันเนี่ยบอกให้ แล้ว ตอนนี้เราก็ไปดูว่าย้อนหลังนี่ไป เจ็ด ปีเนี่ยนะครับ เอ่อ เอ่อ เรียกว่าตลาดส่วนใหญ่เนี่ยเขาให้มูลค่าหุ้นตัวนั้นน่ะอยู่ที่เท่าไหร่ เทรดกันอยู่ที่ พี อี ประมาณไหน แล้วเราตรงเอาตรงนั้นเนี่ยไปคำนวณอะไร risk reward ratio ก็ได้นะ อ่า risk reward ratio แล้วเราก็สามารถเห็นราคาเป้าหมายเลยก็ได้นะครับ เออ สมมุติอันเนี้ย พี อี เขาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด อ่า แล้วราคาอยู่ที่ สิบ บาท สามสิบ นะ เราก็ดู โห คนส่วนใหญ่อะเทรดกันอยู่ที่ พี อี แปด เออ ไม่ใช่ ยี่สิบเก้า โทษครับ ยี่สิบเก้า นะ เออ แปลว่าอะไร เราก็เอาตรงเนี้ยคำนวณ risk reward ratio ได้เลย เท่ากับ หกต่อหนึ่ง โอ้โห อย่างเงี้ย เป้าแรกก็ หกต่อหนึ่ง แล้วว่า อย่างนี้ก็น่าสนใจเป็นต้นนะ อีกตัวหนึ่งนะ ก็คือแบบเนี้ย อันนี้ยกตัวอย่างอีกตัวนะครับ ก็คือ พี อี เอ่อ ปัจจุบัน พี อี อยู่ที่ แปด แปด กว่าๆ เขาเทรดกันอยู่ที่ พี อี เก้าถึงสิบสอง โดยประมาณ เราก็คำนวณเป้าแรกเอาให้รอดก็คือได้ สาม ต่อหนึ่ง อย่างเงี้ย เออ แล้วเราก็เห็นราคาเป้าหมายเลยอย่างเงี้ย เออ ปุ๊บ เป็นไง ดีไหม สะดวกไหม พี อี ฉบับคนขี้เกียจนะ ติดตามกันได้นะ สุดท้าย อี พี ล่าสุดที่ผมสอนไปก็คือเรื่องของ Money Management สิ่งที่ Money Management สอนเราคืออะไรครับ อย่าเสียหายหนัก อย่าเสียหายหนัก เราจะได้ไม่ต้องเติมเงินหรือล้างพอร์ตไปตลอดเวลานะ เออ แบบนี้นะ เราต้องควบคุมความเสียหายอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตในแต่ละครั้งในการเทรด ถ้าคนยังเพิ่งเริ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต แล้วไม่ได้หมายความว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตในความเสียหายเนี่ย เราซื้อหุ้นได้น้อยนะครับ แล้วก็มี หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ นี่คืออะไร หกเปอร์เซ็นต์ คือ เอ่อ ถ้าเราผิดติดต่อกันเสียหายเกิน หกเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเมื่อไหร่เนี่ย เราควรจะหยุดเทรด แล้วเรากลับมาทบทวนระบบการเทรดของเรานะครับ สิ่งที่ผมเรียกก็คือความชิลต่อการขาดทุนนั่นเอง ถ้าเราขาดทุนแบบ ราคาหลัก เอ่อ ราคาของหุ้นตัวหนึ่งปรับตัวลดลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เรายังนอนหลับอยู่หรือเปล่า แค่ราคาส่วนต่างราคามัน เอ่อ ลดลงมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราเสียหายแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ย ความชิลกับคนที่ all in แล้วเขาเงินหายไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ย ความชิลมันต่างกันนั่นเองนะ อ่า แบบนี้นะ ซึ่งผมก็สอนวิธีคำนวณแล้ว เอ่อ วิธีคำนวณนะ ก็คือเรามาดูว่า เฮ้ย ถ้าเรา สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็คิดเลยครับว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะเสียหายคิด อ่า คิดสมมติจากมูลค่าพอร์ตเนี่ย หนึ่งล้านบาท เราก็เสียหาย สองหมื่น บาท เรา ผมจะให้ดูว่า เฮ้ย ตรงเนี้ย เห็นไหม สองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ย เราสามารถซื้อหุ้นได้ หนึ่งในสาม เลยนะ หนึ่งในสาม ของพอร์ต ของเงินลงทุนทั้งหมดเลยนะ เออ เป็นไปได้นะครับ หรืออีกตัวหนึ่ง ถ้าเรา stop loss ตื้นขึ้นเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราสามารถซื้อด้วยเงินลงทุนครึ่งพอร์ตกันเลยทีเดียวนะครับ อ่านี้ก็เป็นการสรุปภาพรวมของลงทุนใครว่าเสี่ยง สิ่งที่สำคัญเลย สิ่งที่สำคัญเลยนะสำหรับไอ้เรื่องของลงทุนใครว่าเสี่ยงเนี่ย ก็คือ risk reward ratio สิ่งที่เราต้องคำนวณให้ได้ ก็คือ upside หารด้วย downside หรือ stop loss จะคิดเป็นเงินเป็นบาทเลยก็ได้ของราคาหุ้นนะ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นก็ได้นะครับ เรื่องของ money management ก็สำคัญนะ เพราะว่าอะไรครับ สิ่งที่การลงทุนนะ เรื่องของความเสี่ยงในการลงทุนเนี่ย ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า สิ่งที่เราควบคุมได้อย่างเดียวในการลงทุนคือความเสี่ยงหรือความเสียหายของตัวเราเอง ไม่มีใครมาควบคุมเราได้ แล้วเราควบคุมได้อย่างเดียวในตลาดหุ้นเราควบคุมอะไรไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้า ต้องบอกอย่างนี้นะ ถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้านะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากไว้ ฝากไว้นะครับ เออ อันนี้นะ รู้อย่างนี้ รู้ทั้งหมดแล้วเนี่ย ลงทุนจะไม่ได้เสี่ยง หรือเสี่ยงน้อยลงนะ ผมอยากจะบอกพวกเราว่า ลง ถ้าเรารู้สามหัวข้อเนี่ย การลงทุนมันจะลดความเสี่ยงให้กับพวกเราได้เยอะเลย สำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปสอนเรื่องระบบเทรดละ เราแบบ เริ่มเบื่อ คงเริ่มเบื่อกันละสำหรับ เอ่อ อะไรอ่ะ เกี่ยวกับเรื่องของหลักการใช่ไหม เราอยากจะไปเทรดละ เดี๋ยวผมก็จะสลับกันไปเรื่องของ mindset เรื่องของระบบเทรดนะครับ รอติดตามกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็นานพอสมควรละ เดี๋ยว ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ คลิปต่อๆไปนะ สวัสดีครับ
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน คิว อาร์ โค้ดได้เลยค่ะ